ช่วยด้วยค่ะหนูโดนพี่สาวคนสวยล้อ ของไอ้หมอย เอ๊ะหนูจะรอดไหมนะ พี่โยกิค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในรายการห้องชั่วคราวนะคะ ใครคิดจะเติมเงินเกมนะคะ ก็สามารถเติมกับ Power Pay ได้นะคะ กดเข้าไปในลิงก์ที่ description box นะคะ ก็จะมีลิงก์ของเพจ Power Gacha นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆเลย ก็คือคุณ LunaTrix ค่ะทุกคน เย
เย้
้ สวัสดีทุกคนด้วยใช
คนเยอะจังกลัวกลัวกลัวกลั่ว
เอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวพี่สาวคนนี้จะดูแลเป็นอย่างดีเลย
ช่วยด้วยค่ะหนูโดนพี่สาวคนสวยล้อ
เอ้าทำไมมากลัวลินเราลินบอกว่าลินจะดูแลเต้าอย่างดีไงเฮ้ยไปยังไงมายังไงเราถึงไปได้น้องลูน่ามา เรื่องของเรื่องก็คือแบบว่าทักไปชวนแบบตรงๆเลยค่ะ แบบว่าน้องลูน่าสนใจมาแบบว่า collab รายการของบาคุรินไหมก็ส่ง
แล้วหนูก็เห็นว่าเป็นคนสวยหนูก็ตอบเลยค่ะว่าได้ค่ะ
น่ารักที่สุดเลย ตอนแรกลูน่าก็คงสั่นกลัวว่าแบบมันจะเป็นยังไงคะเนี่ยคง
ใช่ใช่คือที่มาดูไลฟ์คราวก่อนของไอ้หมอย
ใช่แบบ
เอ๊ะหนูจะรอดไหมนะ
ที่จะเล่นกันในวันนี้นะคะ ก็อาจจะไม่แรงเท่า episode แรกของเรานะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเห็นใจน้องลูน่าด้วย
จริงก็ได้หมดไม่มีปัญหา
เฮ้ย จริงว่างั้นปะ
เดี๋ยวแบบว่าคนดูหนูจะช็อกตายไปก่อนไง
อ๋อ เราจะหื่นมากไม่ได้เพราะว่าน้องยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเข้าใจไหม เราไม่สามารถแบบว่าลงลึกไปถึงคำถามขั้นแบบหมอหอมได้นะคะทุกคน หมอมันแบบว่าช่ำมาป้ามันช่ำชองอะค่ะ เราจะพาน้องไปเข้าสู่เกมถัดไปนะคะ นั่นก็คือเกม Missing Word นะคะ เอาง่ายๆก็
เฮ้ย
ป้า
เขารวยมาจากไหนอะ
ป้าจะแกล้งน้องอย่างนี้ได้หรอ ขอบคุณนะป้า <laughs> ไม่คิดว่าป้าจะแค้นขนาดนี้
รวยจัง ไหนบอกว่าไม่มีตังค์แล้วขี้โม้นี่หว่า
เออ
แฟนลูน่าได้แล้วสะใจโอ้โหกระจอกว่ะทำแค่เนี้ย
ลูน่าเนี่ยลูน่าเขาท้าทายนะป้าระวังนะ
อ่าอันนี้ต้องตอบแบบเป็นคำดีๆถูกไหมคะ
ถูกต้องห้ามเป็นคำ18บวก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลย คำแรกไม่ยาก มี2พยางค์ค่ะ 5
<laughs>
6
มันคือคำว่าอะไรอะ
7
สาบผี
อ๋อโอเคสาบผี เกือบแล้วเนี่ยโอ้โหมาดูคำถัดมานะคะ3 4
อ่าเมียดี
เมียดีโอ้ยโอเค
<laughs>
ดีมากแบบตอนลินคิดคำเนี้ย ตอนลินคิดคำเนี้ยนะมันจะเป็นคำอะไรได้วะ คำนั้นมันได้อยู่แล้วแหละคำถัดมาค่ะคำที่3
เผ็ดดี
เผ็ดดี เอ
<laughs>
อเผ็ดด
เอีอ
คำถัดมาลินว่าเนี่ยยากว่ะ
สวยดี
สวยดี
เออ
อันนี้แบบว่าช่องเยอะไงมันแบบว่าตอบได้หลายแบบ
ช่องเยอะช่องเยอะ
คำถัดมาค่ะลินว่ายากอันนี้ลินว่ายากมันจะเป็นคำอะไรได้อ่ะไป1 2 3
เออ วัวสวย
วัวสวยเฮ้ยได้หัวช่วย <laughs> อะไรอ่ะป๊าทำไมป๊าไม่ได้คำแย่ๆอ่ะป๊าคิดคำดีๆไม่ออกเลยเหรอคะมีแต่ดีไม่ห่างเหินดีหูดีหูเอาดีไหนดี อีกแล้วนะป้าไปพูดคำนี้มากี่ช่องแล้วป้าได้นับบ้างไหมเปลี่ยนมุกบ้าง <laughs> คำถัดมานะคะเริ่ม
สละไม่ลงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยอมแพ้แล้ว
เกิน
<laughs>
เย้โดนค่ะน้องลูน่าโดนทำโทษไปค่ะ น้องต้องเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
สุ่มเพิ่ม3อย่างและทำพร้อมกัน <laughs> โอ้โหมาถึงน้องก็โดนแจ็คพอตเลยอะ <laughs> มาสุ่มเพิ่ม3อย่างและทำพร้อมกันมาค่ะอันแรกค่ะ
อะ
<laughs> ทางชื่อแชทหนึ่งท่าน <laughs> และอันที่ 2นะคะอันที่2แล้วก็อันนี้คือ
<coughs>
มันเขียนเป็นบาคุรินอ่อยแขกรับเชิญแต่ว่าคุณลูน่าเป็นคนโดนทำโทษลูน่าต้องอ่อยริน1 นาที <laughs> ก็อีกอันนึงนะคะอันสุดท้าย
โอ้โห อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
บอกรักหวานๆนะคะ หยวนให้แบบว่าคางเนี่ยแยกได้แต่อีก2อันต้องทำพร้อมกัน
ใครอยากได้อายกมือใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
ทำไมอะป๊านี่รู้หน้าทริกเลยนะเว้ยป๊าไม่อยากให้น้องเขาคางชื่อป๊าเหรอฮะ เฮ้ยรู้หน้าทริกนะเว้ย
อ่า พี่ปิติค่ะ อืมรักรักพี่ปิตินะคะ
พี่ปิติคือคนไหนใครคือปิติใครคือผู้โชคดีคนนั้นน่ะ
พี่ลินคะ
ว่าไงคะ
ลูน่ารักพี่ลินนะคะ
จริงเหรอ
ลูน่าแอบชอบพี่ลินมานานแล้วเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ พี่ลินสวยมากเลยค่ะ เสียงก็เพราะอุ๊ย ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งลูน่าได้เจอพี่ลินอยากจะขอกอดสักทีได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ให้ซุปนมเลยค่ะ
อุ๊ย
โอเคครบค่ะ1 นาทีคำถัดมาค่ะคำนี้
<clears throat>
เริ่ม
แหม
แหม เออ นม Bakurin กระดิกได้ไหมอะลูน่ามันชอบนมที่กระดิกได้ทำยังไงวะทำไม่เป็นอะ ทำกระดิกเองไม่เป็นนะคะมีแต่คนมากระดิกให้ตลอดเลยไม่ต้องกระดิกเอง
อุ๊ย เดี๋ยวช่วยกระดิกให้ก็ได้ค่ะ
เอ้ย ว่าคำถัดมาค่ะคำนี้ 7
อะไม่นก
ไม่นก
ได้ไหมอะ
มันไม่มีสระไอ
<laughs> ได้ไหมอะ
หมดเวลา
มันคือสระอะไรอะ
อันนี้สระไออะมันไม่มีไม้เอกลินพูดผิดมันไม่มีไม้เอก
อ๋อไม่มีไม้เอกเติมเองไม่ได้เหรอคะ
เติมเองไม่ได้มันไม่มีมาให้ดังนั้นค่ะโดนทำโทษอีกหนึ่งรอบ
วันเดียวพอวันเดียวพอ
โอ้โหเล่าเรื่องผีอีกแล้วว้าว
อุ๊ยก็ ฝันเมื่อวันก่อนแล้วกันค่ะ
ได้ฝันสินะโอเคฝันแปลว่าไม่จริงได้อยู่ได้อยู่
อืม คือเมื่อวันก่อนลูน่าฝันว่าเหมือนนัดกับผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ว่าใครเหมือนกันหน้าตาก็ไม่หล่อค่ะ <laughs> แต่ว่าสถานที่มันอยู่ในห้องลูน่าเนี่ยแหละค่ะมันเป็นเรื่องผีไหมเนี่ย
<laughs>
มันผีสำหรับลูน่าโอเค
อ่ะได้
เขามาข่มขืนหนู ในห้องหนู
โอ้ย โอ้ยทำไมมาทำอย่างนั้นล่ะ
หนูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนที่เขาเสร็จพอดีค่ะมันก็เป็นผู้ชายที่หน้าตาไม่ดีและเขาข่มขืนหนู
อืม อืม
แล้วมันก็
ไม่เป็นไรนะมันก็แค่ความฝันนะคะโอ้โอเนาะโอนะ
ประเด็นคือเขาไม่หล่อแล้วล่ะค่ะ
ประเด็นคือไม่หล่อนะคือถ้าหล่อจะโอเคอย่าหล่อไม่ได้นะ
แล้วเขาเล็กด้วยอะ
อันนี้คือประเด็นพอยหลักเลยคือเล็กใช่ไหมแบบ คำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายคำนี้มี2พยางค์ดูนะอาจจะคิดไม่ออกก็ได้ไปเริ่ม1 2 3
แดกใบ
แดดใบคือแดดส่งที่ใบไม้ใช่ไหมอ่ะได้
แดกใบ
แดกใบได้แดกใบได้อ่ะโอเคค่ะเรามาคั่นเวลาก่อนไปเข้าสู่คำถามสุด
อืม
Amazing ที่เราคิดมาเพื่อน้องโดยเฉพาะนะคะเรามาเล่นหมุนโด เนทกันซะหน่อยป่ะ
My God อืม
1รอบ อ้าวโลลิ1 นาที
อา
เริ่มนับเวลา1นาที
เอ๊ะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนโลลินะไม่ใช่เด็กๆไม่ใช่เด็กๆนะคะวันนี้เป็นโลลิน่ารักนะ หนูชื่อน้องลูน่านะคะหนูเพิ่งจะอายุ1 ขวบ <laughs> ไม่ใช่
หนึ่งขวบเนี่ยมีพี่คนไหนจะเอาน้องลูน่าไปเลี้ยงไหมคะเอาว่าสิทธิ์ถัดมาค่ะบาคุริเป็นคนโดนนะคะรอบนี้
อ่า สามอย่างสามอย่าง
โอ้ยง่ายมา
อะ อุ้ย
ก มันแยกซ้ายขวาอยู่นะคะถ้าฟังในไลฟ์นะ มวยไก่มวยไก่ ประมาณนี้นะคะ น้องลูน่าที่กำลังฟังอยู่ถึงกับสั่นกลัว อ่ะป่ะ
อ่า
รอบที่สองของปานะคะ
อ่า โอ้ มันจะคุ้มเกินไปแล้วนะ
อย่างแรกที่น้องรูน่าจะต้องทำนั้นก็คือชูการ์ชูการูนนะคะอันที่สองอ้อน1 นาทีคือชูการ์ชูการูนแล้วก็อ้อนไปด้วยไม่น่ายากนะเดี๋ยวไม่น่ายากอีกอันนึงนะคะ
<laughs>
ทางชื่อแชทหนึ่งท่านนั่นก็หมายความว่าใน3อย่างนะคะต้องมีอ้อน1 นาทีและในการอ้อนต้องมีการชูการ์ชูการูนและก็คลางชื่อแชทหนึ่งท่านพร้อมนะคะ1 2 3
อืม พี่ยูกิคะ ชูก้าชูก้าโดนหัวใจของพี่ยูกิอะขอให้เป็นของลูน่าได้ไหมคะ พี่ยูกิคะ อืม ไม่ชอบลูน่าหรอคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบลูน่าอย่างน้อยวาด fan art ให้ลูน่าสักรูปก็ได้ค่ะ
เออเขาอ้อนมาขนาดนี้หลังจบไลฟ์มันต้องมีแล้วป้า มันต้องมีแล้วแหละหมดเวลา <laughs> วันนี้เราก็ได้เตรียมคำถามมาให้น้องทั้งหมดนะ10คำถามเหมือนเคยซึ่งแต่ละคำถามนะคะให้ผู้จัดการน้องเขาสแกนเรียบร้อยเลยนะคะว่าผ่านนะคะ <laughs> น้องตอบได้นะคะคำถามแรกค่ะสรุปว่าเราควรจะเรียกหมอว่าหมอต่อไปหรือควรเปลี่ยนชื่อหมอเป็นหมอยไปเลยดีน้องรู้นะ
เขายังไม่ได้เป็นหมอเขาแค่เรียนจบหมออะถูกไหมคะ
เออ
ก็จริงก็เป็นไอหมอยก็ได้ <laughs> เขาบอกเองว่าเออให้เรียกหมอยอย่างนี้
นะ เออเขาบอกให้เรียกได้ใช่ไหมโอเค
คนอะไรมันรุงรังจังอะ
<laughs> คำถามนี้มันอาจจะดูละลาบละล้วงนิดหนึ่งเคยจินตนาการไหมว่าแบบถ้าตัวเองมีประสบการณ์ครั้งแรกคือว่าง่ายๆคือมีเซ็กครั้งแรกอะอยากให้เซ็กครั้งแรกของตัวเองมันเป็นแบบไหน
จริงก็ไม่เคยคิดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่ได้ยินเขาพูดกันแบบว่าอารมณ์ประมาณเจ้าหญิงเปล่าคะแบบว่าให้เขา
อืม อา
treat เราดีๆอะไรอย่างงี้
อื ต้องแบบอ่อนโยนไม่รุนแรงมากเกินไปอะไรแบบนี
ใช่ๆๆ ใช่ๆแบบว่าช่วยอ่อนโยนกับหนูด้วยนะคะอะไรอย่างงี้
้ อุ๊ย
<laughs>
อุ๊ยฟังไว้นะอนาคตของน้องน่ะมันจะต้องได้รับสิ่งดีๆแน่นอนค่ะเพราะว่า อนาคตของน้องกำลังฟังอยู่แน่ๆค่ะ
ไม่ๆๆกลัวๆๆๆๆ
ไม่รู้ แต่อย่างบาคุรินเนี่ยช่วยตีก้นหรือว่าบีบคอเราเลยก็ได้เราไม่ว่าเราชอบค่ะ
Oh my god
<laughs> เราชอบมันแล้วแต่รสนิยมเนาะแล้วแต่รสนิยมคำถามถัดมาค่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยลูน่าอาจจะแบบว่าเคยอ่านตูหรืออ่านโดจินหรือดูแบบว่าอนิเมะเอชมาบ้าง
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ Oh my god งั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยแบบว่าสนใจท่าไหนมากที่สุด
เฮลิคอปเตอร์
<laughs>
อาเออๆๆๆจริงๆจริงๆจริงๆก็ถ้ามาตรฐานก็พอ
advance อะ <laughs> โอเคค่ะคำถามถัดมาค่ะอะไรที่ผู้ชายหรือว่า partner ของลูน่าในอนาคตเนี่ยถ้าเขาทำแบบเนี้ยลูน่าจะไม่ชอบ
เอาจริงๆลูน่าชอบคนที่เชื่อฟังว่านอนสอนง่ายอะไร
เฮ้ยชอบเด็กดีเหรอ
อาเด็กดีแต่ว่าหนูชอบคนโตกว่า
อ่า
อื มๆๆๆฉะนั้นก็
แต่ก็ต้องเป็นลูกไก่ในกำมือเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่
<laughs> เหมือนบาคุริน
ก็แบบว่าถ้าเกิดว่าแบบมีความลับต่อกันอะไรอย่างงี้หรือแบบว่าเออไม่ฟังที่เราพูดชอบเถียงอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็แบบไม่โอเค
อืม อ่า เคยแบบว่ามี VTuber มาจีบไหม
ถ้าจีบแบบอย่างเชิงชู้สาวนี่ไม่มีค่ะ
อืมแต่ว่าจีบเล่นๆอะไรอย่างงี้มี
เออแต่ว่า ถ้าจีบเล่นๆแบบเออสาวๆเต๊าะกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทั่วไปอืมเพราะว่าหนูก็จีบทั่ว
อ่า อ๋อ <laughs> ทำไมมันแบบของบาคุรินแม่งมีแต่คนแบบมาจีบก็คือไม่ได้จะอวดอะไรนะคือแบบว่าก็คือคนมันสวยอะค่ะ <laughs> แล้วคิดยังไงกับคนที่บอกว่า
อุ๊ย <laughs>
VTuber เดี๋ยวนี้ชอบเปิดกล้องโชว์เรือนร่าง
จริงๆก็คิดว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็เป็นแบบคือทำอะไรที่มันหาเงินได้แล้วแบบว่าเราไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ในส่วนของเราอะจริงๆตัวลูน่าเองก็คิดเหมือนกันว่าเออทุกคนก็โชว์เรือนร่างเฮ้ยแต่ว่าเราก็ทำเว้ย
อืม อืม อืม
<laughs> เราก็รู้สึกว่ากลุ่มเป้าหมายหรือว่าคนดูของเราชอบเราก็ทำ
<laughs> อืม อืม
แบบเราก็ให้คนดูเราแบบว่ามีความสุขอะเนาะแล้วเราก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำอะ
ใช่
ก็แบบ
ใช่
เออไม่เห็นจะต้องไปว่าเขาเลย
อันนี้ลินก็เห็นด้วยกับน้องลูน่าคือเอาง่ายๆนะคะก็คือกูจะทำอะไรก็เรื่องของกู
เออ <chuckles>
<laughs> เข้าใจไหมเออนั่นแหละค่ะ
จะทำอะไรก็เรื่องของกู
ได้เออไม่มันไม่ได้มีใครมาจำกัดความวันนี้ว่าเป็น
อืม
VTuber ห้ามทำอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็มีหลายคอนเทนต์นะคะมันก็แล้วแต่ว่าจะเสริมสร้างไง
แต่ว่าแบบเออเราก็ต้องแบบมี limit ของเราด้วยมี limit ของคนดูด้วยถ้าเกิดว่าฐานคนดูเรามันมีแต่เด็กอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเออนิดหนึ่ง
อืมใช่ ใช่ อืม อืมใช่ใช่แต่แชทลินนี่คือแบบว่า18
<chuckles>
up กันหมดเลย <laughs> ฐานคนดูชัดเจนมากนะคะอ่ะและคำถามสุดท้ายค่ะ goal ในอนาคตของการเป็นวีของลูน่าเนี่ยลูน่าได้แบบตั้ง goal อะไรไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยฉันอยากจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าแบบเป็น VTuber อยู่
Goal ระยะสั้นแล้วกันระยะสั้นของลูน่าคือแบบภายในปีนี้ลูน่าอยากจะมี10,000
อ่ะ
sub ให้ได้แบบพี่ลินค่ะ <laughs> อืม
เออได้แน่ๆสู้ๆต้องมา
ส่วน
ต้องมา
ระยะยาวก็อยากจะมี 3D คอนเสิร์ตค่ะ
อ้า ว
อืม
ใกล้แล้วแหละ
อยากจะมี มีค่ายใหญ่ๆแบบว่ามา adopt ไป <laughs>
อ้าวเฮ้ยมีใครกำลังแอบฟังอยู่ก็น้องยังว่างอยู่นะคะติดต่อได้นะคะ
เฮ้ย หนูชอบทำเพลง cover ค่ะ
เออทีมงานน้องเขาสุดโก้ยมากเลยนะคะใครกำลังฟังอยู่นะคะทีมงานคนไหนกำลังฟังอยู่นะคะก็มาติดต่อน้องไปได้นะคะคุณภาพจริงคนคนนี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ยไว้เจอกันนะคะ มัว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 
มัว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 
<chuckles>